กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Dragon Ball Legends กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตู้กาชาจากเกม Dragon Ball Legends กันเนาะก็ตัวละครใหม่ได้เข้ามาแล้วนะเป็นการ ปิดท้ายช่วงฉลองครบรอบ5ปีไปได้อย่างงดงามนะครับกับตัวละครระดับ Ultra อย่างซุปเปอร์ไซยาก็ซุปเปอร์ไซยาเบจิโต้นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับครั้งแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเปิดดีหรือเปล่าเอาจริงเบจิโต้ผมไม่ได้ชื่นชอบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า ครั้งนี้ทำออกมาเท่ดีนะลูก art ทำออกมาเท่ดีก็เลยว่าจะจัดสักหน่อยนะมีแค่ 6,000 ไม่รู้จะออกให้หรือเปล่านะ จัดหมดตัวเลยนะครับได้แค่วน2รอบเนาะแต่แล้วที่เพื่อผมพูดอยู่ตรงเนี้ยยังไม่เข้าหน้ากาชาสักทีไม่ใช่อะไรนะหน้ากาชาอันตรายมากทุกคนลิขสิทธิ์เพลงเล่นผมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรีบเปิดรีบไปนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะกับตู้กาชาของเบจิโต้บลูนะครับมารีบกดเลยนะไม่นั้นเดี๋ยวโดนเพลงอ่ะปะ
おめえはオラに勝てねえ。
โดนหรือเปล่าเนี่ยทันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เกิน15วิหรือยังเมื่อกี้ <laughs> ถ้าเกิดบางจังหวะเสียงมันอู้อู้เนี่ยคือผมใช้เลี่ยงลิขสิทธิ์นะทุกคนบางทีมาโดนลิขสิทธิ์มา ระดับ Ultra ผมมีตัวเดียวใน ID คือโกจิต้า <laughs> ที่แบบต้องเปิดกาชานะของฟรีเนี่ยมีครบหมดนะของฟรีคือแน่นอนเราเก็บแล้วนะครับแต่ของเสียเพชรเนี่ย มีตัวเดียวนะโกจิต้า
排除してよ。任せても。
ถ้าไม่ตายเท่ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเบจิต้าไอ้เบจิโต้บูนะครับแถมมีปุ่มกดด้วยนะให้เรากดเหมือน กดย้ำๆมาทุกคนเพิ่มพลังนะครับ
お遊び合う。
โอ้ไม่มีเลย Ultra ไม่เป็นไรไปกันต่อ นะ เราเอาเท่าที่เราไหวนะครับมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะออกเลยก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ประหยัดเพชรนะครับผมขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นผมไม่ได้สนใจปลด limit break เท่าไหร่ อันนี้ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดออน ถ้าเกิดไม่ดาวน์โหลดก็แปลว่าไม่ให้แล้วเนาะ
おめえはオラに勝てねえ。
โอเค ตัวท้องแบบอ๋อมันการันตี ลืมไปมันการันตี sparking อยู่แล้ว
何このフリーザが。
この私
ซาตาน
お遊び合う。
พี่เถา โอ้ ใส่เบอร์แบนโอ้โหใส่เบอร์แบนเสร็จเป็นจำช้าต่อนะคู่หูกันเลย
かなりの
ดูทรงแล้วน่าจะเกลือหรือเปล่านะ Ultra สำหรับผมนี่คือของแสลงเลยนะครับโอ้โห
ひねりつぶしてみな。
ขอเป็นร่าง Ultra ได้ไหม
はい。
ทางล่างปึดๆนะ แม็กไปละไอ้ล่างนี้เนี่ย โอ้โหดาวแดงไปเลย ไปกันต่อ เราวนได้แค่2รอบเท่านั้นทุกคนนะครั้งนี้เราเพชรน้อยนะครับเราโดนกับตู้ พิกาโลแล้วก็ไออัลต้าไปมันชื่ออัลต้าไม่ใช่อัลต้าเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ ไอหุ่นยนต์2คนนะผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร อัลฟาหรือเบต้าสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เอ้ยแกมมาเดี๋ยวมันอัลฟาเบต้าได้ไงวะแกมมาไอแกมมา1แกมมา2เนี่ย เรายังไม่ได้เลยพิกาโลเราก็ยังไม่ได้นะครับปล่อยไปแล้วอันนั้นนะ <laughs> อุ้ย มีลุ้นไหมปะเนี้ย วิทมาแบบนี้มีลุ้นไหมทุกคน ผมไม่ได้แอนิเมชันนี้มาเนิ่นนานนับพันปี ออกเลยก็ได้นะเราจะได้เก็บเพชรเอาไว้เนี่ยเผื่อตู้กาชาต่อไปในอนาคตนะครับผมรอโบลี่จากภาคซูเปอร์ในระดับ Ultra อยู่เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก ต้องเป็นภาคจากซูเปอร์ด้วยนะถ้าภาคปกติเนี่ยไอ้รุ่นเก่าผมเฉยๆไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เฮ้ย5ตัวแล้ว6ตัวแล้ว7ตัวแล้ว8 Legend Limited
自分以外を信じないお前に俺は負けない。
โอ้ทรัง อย่าบอกแล้วเป็นทรังเฉยๆอะ
俺と魔人ブウ。
ตัวสุดท้ายปะ โอ้โห ผมนึกว่าจะออกให้ผม ออกพี่ทรัง สเต็ปฟรีทุกคน อุตส่าห์ดีใจ
おめえをぶっ倒す。
เขียวเขียวฟ้าเขียวเขียว ยานลง5ลำ
くぞ。
ฟรีเซอร์หอบ
何このフリーザが。
อันต้ามาจะมาออกให้กับแอนิเมชันแบบนี้หรือเปล่า <laughs> มีใครได้แอนิเมชันแบบดูแบบไม่มีอะไรแต่มันออกให้ไหม
俺は
ของผมนี่ถ้าเกิดแอนิเมชันไม่ยิ่งใหญ่ประการตานี่มันแทบไม่ออกให้เลยเนี่ย ดูแล้วสปักกิ้งตัวเดียวแหละนะ คงแบบนี้ของฟรีแบบนี้ ซุปเปอร์ไซยาโฟเบจิต้า max หมดแล้วด้วยนะไม่มีอะไรเลยที่ไม่ max ในนี้ <laughs> ป่ะวนรอบสุดท้ายนะครับทุกคน 3,000 สุดท้ายนะครับหมดตัวหมดใจนะครับได้หรือเปล่าด้วยอ่ะได้หรือเปล่าต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ
オラが相手だ。
เมื่อกี้ใส่คำว่าด้วยไปด้วยนี่ ดูเป็นลางเลย เอาไปบินผ่านมันการันตีอยู่แล้วอ่ะยังไงตู้นี้ก็การันตีอยู่แล้วฮะ โอ้โห สีนี้เหมือนบ่งบอกว่าไม่ได้หรอก <laughs> สีเหมือนบ่งบอกว่าไม่ได้หรอก
どうした無駄な。
さっさと。これがスーパーサイヤ人となった俺の姿だ。
โอ้โห ตัวแรกเลย
好き勝手には。
sparking แรก
ここからが
นึกถึงวันเก่าๆ
行きますよ。
5 ปีแล้วเหรอเร็วจริงๆ
もう容赦。
เมื่อก่อนนี้ sparking ออกยากๆนะสมัยนี้มาเกลื่อนเลยนะขอแค่ sparking ที่เราอยากได้ก็พอ มาคูณ2 UL นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะ ท่องได้แค่นะโมแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ดาวน์โหลดด้วยไม่ดาวน์โหลดวันนี้คือรู้อนาคตแล้วนะ
おめえはオラに勝てねえ。
ตู้ที่แล้วเราก็เสียตู้นี้ขอเถอะ โอ้โห เงิน ผมก็อยากพูดแบบฟรีเซอร์อะนะตอนนี้
貴様のエネルこの私
มันจะมีหลอกไหม
無駄なことは
ตับหลอกผู้เล่นเนี่ย
援護する。
หลอกให้เปิดตู้มี
油断ならんぞ。
<laughs>
貴様のエネル貴様を倒す。
โอ้โห
孫悟空。
แต่ละตัวนะ เก่าๆทั้งนั้นโอ้ยดีผมยังไม่แม็กอีกนะฮะน่าจะออกยากระดับหนึ่งเมื่อก่อนไอ้โกจิต้าเนี่ยหากันหงิกเลยไม่ออกนะหมดตัวทุกคน หมดตัวนะหมดตัวแล้วจะให้หรือเปล่า มาดูกัน เราไม่เหลืออะไรแล้ว
おめえはオラに勝てねえ。
เหลือเพียงแค่จิตใจที่แตกสลาย
オラに元気
เกงกิด้วย ส่งพลังนะครับ
いけ。
ส่งให้เท่าที่ส่งได้นะส่งทั้งหมดอยู่แล้วนะ ส่งเบจิโต้มาให้ผมสักทีนะเบจิโต้บลูเนี่ย
みんなのためにやるわ。
หวังว่าคงไม่จบแค่ทางกับไม้นะครับ
消え去れ。手間かけし
言っとくが。
援護する。
みんなのために。
この私に挑ん。
หมดแล้วทุกคน เราหมดสิ้นตัวละเหลือแค่ step ฟรีให้ได้ลุ้น เป็น step สุดท้ายนะครับ เบจิโต้ <coughs> ดูเพชรผมเหลือ19ออกให้ผมทีเถอะนะ เพชรผมเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย
おめえオラに勝てねえ。俺は怒ったぞ。
ขอเอฟเฟกต์ที่มันดีๆหน่อย สีลุ้งได้ไหม โอ้ทอง โบลี่ไม่มา แต่เบจิโต้จะมาไหม เบจิโต้ก็น่าจะไม่มา
バビディ。
โอ้น่าเศร้าจริง
ちょっと派手にやりすぎ。平和を
あんたなんか体持ってくれよ。
โอ้โห เรียบร้อย
来な、軽く揉んでやるよ。
เรียบร้อยทุกคน 6,000 ของเรา เราหมดสิ้นกันแล้วนะ งบที่ผมวางไว้มันน้อยด้วยแหละนะมีแค่ 6,000 เองนะทุกคนจริงๆมันต้องมีแบบเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าระดับ UL มันออกยากอยู่แล้วนะครับมันต้องใช้ดวงระดับหนึ่งเลยนะแล้วตัวผมนี่ซึ่งดวงก็นะ ดวงก็แบบนี้ตลอดนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเกลือนะครับ ก็ วันนี้ภารกิจเราไม่เสร็จสิ้นนะครับเราไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเราต้องรอ ข้างหน้าเลยนะครับไม่รู้ว่าจะแก้มือหรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ หมดตัวนะครับคงต้องไปไล่ขุดแหละครั้งที่แล้วบอกว่าจะไปขุดยังไม่ได้ขุดเลยนะครับยังไม่ได้แบบไปลง story หรือไปทำอะไรเลยนะครับ ปกติเข้ามาก็คือแบบเคลียร์ energy แล้วก็เคลียร์ quest ประจำวันจบไปวันๆ <laughs> นะผมคงต้องไปเริ่มไล่ขุดเพชรกันบ้างแล้วนะทุกคนเพชรนี่คือแบบตกต่ำมากนะครับเหลือ19เองเนาะ โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับเท่ากับเรา fail มา3ตู้ติดแล้วนะทั้งตู้พิกโกโลตู้แกมมาแล้วก็มาเจอตู้นี้อีกตู้หนึ่งนะตู้เบจิต้าบูนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับตัวละครอัปเดตใหม่ผมนี่คือเงียบเหงามากนะ เงียบเหงาแบบเงียบเงียบเลยเนี่ย ไม่มีอัพเข้ามาเลยนะ <laughs> ต้องรอในอนาคตนะครับไอ้เบจิต้าบูนี่คือไอ้โกจิเบจิโต้เดี๋ยวเบจิต้าครับเบจิโต้นี่คือแบบ ฉากมันเท่ดีนะครับก็เลยอยากได้เอามายืนกับ โกจิต้าผมนะครับโกจิต้าบูผมท่ามันเท่ดีเอาโกจิต้าผมหายไปไหนวะเนี่ย อ๋ออัลต้ามันอยู่ข้างล่างนะนี่ โอเควันนี้ ประมาณนี้นะทุกคนไว้เจอใหม่วิดีโอหน้านะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะแล้วก็เพื่อนๆได้ตัวอะไรบอกกันได้นะขิงกันได้เลยนะครับว่าได้ตัวอะไรเนี่ยผมอยากเป็นเหมือนเพื่อนๆบางคนมากเลยแบบ หนึ่งทีออกเลยเนี่ยโอ้โหดวงทำด้วยอะไร <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ